แนวหน้าออนไลน์พอดแคสต์วันนี้เป็นคอลัมน์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ชื่อตอนชายไทยไม่ทราบชื่อ ชักใยแพทองธาร การถอดชื่อทักษิณชินวัตรแลกกับการเพิ่มวันซักฟอก 10 มีนาคม 2568 ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรซึ่งฝ่ายค้านยื่นญัตติมาตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ยังเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เนื่องจากญัตติยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภา ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาของการอภิปรายหรือความครบถ้วนของข้อมูลที่ฝ่ายค้านได้ยื่นต่อสภาแต่กลับเป็นเรื่องที่อยู่เบื้องหลังญัตติ ชื่อทักษิณชินวัตรที่ถูกบรรจุในญัตติของฝ่ายค้านกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ฝ่ายรัฐบาลต้องยื้อการอภิปรายออกไปในวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนกรานว่าหากฝ่ายค้านไม่ถอดชื่อทักษิณชินวัตรออกจากญัตติจะไม่มีการบรรจุวาระนี้เข้าสู่การพิจารณาเพราะถือว่าเป็นการพาดพิงบุคคลภายนอกซึ่งขัดต่อข้อบังคับการประชุมสภาและเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องในภายหลังการปฏิเสธญัตติเพราะมีชื่อทักษิณชินวัตรไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของข้อบังคับทางกฎหมายเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่พยายามปิดบังกลบเกลื่อนในข้อเท็จจริงสำคัญที่ว่านายทักษิณชินวัตรคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการชักใยรัฐบาลและชักใยแพทองธารซึ่งทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลประชาชนก็ยืนกระต่ายขาเดียวไม่ถอดชื่อทักษิณชินวัตรออกจากญัตติด้วยเหตุผลที่ว่านายทักษิณไม่ใช่เพียงบุคคลภายนอกแต่ยังมีบทบาทโดยตรงในการบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่การแต่งตั้งบุคคลสำคัญในรัฐบาลไปจนถึงการกำหนดนโยบายหลักของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนี่คือประเด็นที่ฝ่ายค้านต้องการเปิดเผยในศึกซักฟอกครั้งนี้หากไม่สามารถหาข้อสรุปได้ในเร็วๆนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจไม่เกิดขึ้นเนื่องจากสมัยประชุมสภาจะปิดลงในวันที่ 11 เมษายนหากยังไม่สามารถบรรจุญัตติได้ฝ่ายค้านจะพลาดโอกาสในการตรวจสอบรัฐบาลและรัฐบาลก็จะรอดพ้นจากการถูกซักฟอกไปโดยอัตโนมัติซึ่งถือเป็นการเสียโอกาสครั้งใหญ่สำหรับประชาชนที่จะไม่ได้รับการตรวจสอบที่จำเป็นนี้ ทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้คือการเจรจาต่อรองทางฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านอาจต้องยอมถอดชื่อทักษิณชินวัตรออกจากญัตติเพื่อให้การอภิปรายสามารถดำเนินต่อไป และขอเพิ่มวันอภิปรายเป็นจำนวนมากกว่า 1 วัน แทนที่จะจำกัดกรอบการอภิปรายไว้แค่เพียงวันเดียวตามที่พรรคเพื่อไทยต้องการ การขอเพิ่มเวลามากกว่า 1 วัน ไม่ใช่แค่การต่อรองทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบสปิริตของพรรคเพื่อไทยด้วย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะไม่มีชื่อนายทักษิณในญัตติ การอภิปรายก็ยังสามารถใช้เทคนิคการพาดพิงแบบอ้อมๆได้กฎหมายไม่ได้ห้ามสสกล่าวถึงบุคคลภายนอกในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพียงแต่ต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของตน หากเกิดความเสียหายบุคคลที่ถูกพาดพิงสามารถฟ้องร้องได้ และเอกสิทธิ์ของสสไม่สามารถคุ้มครองได้ หากฝ่ายค้านต้องการเปิดเผยบทบาทของนายทักษิณสามารถใช้วิธีการพาดพิงแบบทางอ้อมได้ ขึ้นอยู่กับฝีมือและความเจนจัดของสสฝ่ายค้านในการอภิปรายหากการอภิปรายสามารถเชื่อมโยงนโยบายและคำสั่งต่างๆกับบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในโครงสร้างของรัฐบาล ซึ่งจะทำให้ประชาชนเห็นภาพชัดเจนว่าใครเป็นผู้ชักใยครอบงำรัฐบาล และใครเป็นผู้ชักใยครอบงำนายกรัฐมนตรีแพทองธาร แม้จะไม่เอ่ยชื่อทักษิณชินวัตร ด้วยเหตุนี้ชายไทยไม่ทราบชื่ออาจจะกลายเป็นตัวละครเอกสำคัญที่มีบทบาทในศึกซักฟอกครั้งนี้ แม้ว่าชื่อของนายทักษิณจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงโดยตรง แต่การอภิปรายครั้งนี้ไม่เพียงแค่การตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แต่ยังเป็นการเปิดเผยเบื้องหลังการเมืองที่อาจทำให้ประชาชนตระหนักถึงอำนาจที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลแพทองธารคำถามสุดท้ายที่อาจสำคัญที่สุดในครั้งนี้ก็คือฝ่ายค้านควรยอมถอดชื่อนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ แต่ในมุมมองของหลายฝ่ายคำถามที่จริงๆควรถามอาจเป็นประเทศไทยจะหลุดพ้นจากเงาของเขาได้จริงหรือ จากไทยโพสต์